ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนหลายด้านครับ อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม อย่างเช่นที่จังหวัดแพร่เองครับผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ก็ได้มีการมอบบ้านห่วงใยจากใจ GLO ตามนโยบายลดความเหลื่อมล้ำสร้างบ้านให้กับคนจนครับ นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานมอบบ้านในโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้กับนางสาวแก้วแก้วพาชาวบ้านตำบลเวียงต้าอำเภอลองจังหวัดแพร่ครับที่ประสบปัญหาสภาพบ้านพักอาศัยที่ไม่มั่นคงถาวรโครงสร้างบ้านนั้นไม่มีความแข็งแรงฝาบ้านชำรุดหรือไม่ครบสี่ด้านประตูหน้าต่างก็อยู่ในสภาพไม่เหมาะกับการใช้งานตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและลดความยากจนของประชาชนในทุกมิติหรือว่า ที พี แมป นะครับเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกช่วงวัยครับ
ในโอกาสที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับครบรอบ แปดสิบสาม ปีได้ร่วมกับกรมพัฒนาชุมชน จะทำโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO โดยสนับสนุนงบประมาณนะครับ สิบหกล้านหกแสนบาท สร้างบ้าน แปดสิบสาม ล้านหลังนะฮะเพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ